เห็นเรื่องครูกายแก้วแล้วก็อยากจะบอกว่ารู้สึกแปลกใจตั้งแต่ประวัติแล้วนะคะ ในฐานะที่เราเนี่ยศึกษาในเรื่องราวของ เขมรอาณาจักรขอม แล้วก็พระเจ้าชัยวรมันที่7เพราะเรามีความเชื่อว่าอดีตชาติเนี่ยเราเคยอยู่ในอาณาจักรนั้นนะคะ เป็นสนมอันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวนะ แล้วเราก็เลยได้ไปศึกษาประวัติศาสตร์ซึ่งเยอะแล้วก็ไปเขมรเยอะมากบ่อยมาก แล้วก็ไปปราสาทหินทั่วประเทศไทยเลยนะเขมรก็ไปเยอะ ทีนี้นี่ในเรื่องราวของครูกายแก้วที่บอกว่ามีพระนั่งสมาธิ ที่นครวัดนครธมแล้วฝันหรือว่านิมิตหรืออะไรไม่รู้ว่าเห็นครูกายแก้ว ทีนี้เราก็สงสัยอย่างหนึ่งว่าสมัยก่อนไปนั่งสมาธิตรงไหนเหรอคะเพราะว่าสมัยก่อนเขมรเนี่ยมีการสู้รบกันซึ่งยาวนานมาก แล้วก็มีการฝังระเบิดทั่ว คนไม่สามารถไปได้ คนธรรมดาบ้านๆไม่สามารถไปได้ เพราะว่ามีการสู้รบกัน แทบจะเรียกว่าช่วงนั้นเนี่ยจะต้องมีการหนีเข้าไทยกันเลย ตามชายแดนแล้วก็มีทหาร ดังนั้นเนี่ยพระจะไปธุดงค์ตรงจุดไหนเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าไปในยุคที่เปิดปราสาทเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ยิ่งเป็นไปไม่ได้ใหญ่ตำรวจทหารเฝ้าอยู่ค่ะ คุณจะไปทำอะไรไม่ได้เลยนะคะตำรวจทหารเฝ้าอยู่แล้วก็ต้องเสียเงินเข้าไปอาทิเช่นนะคะ คนต่างชาติถ้ารู้เป็นต่างชาติปุ๊บเนี่ยเขาก็จะดูว่าเราทำผิดกฎระเบียบอะไรเขาหรือเปล่า เอาง่ายๆนะ อย่างมีคนอินเดียเนี่ยเข้าไปแล้วจะอธิบายเปรียบเทียบระหว่างปราสาทหินของเขากับอินเดียเขายังเข้ามาห้ามเลย จริงๆเขาคือเขาตรวจเข้มอะไปตอนไหนอะและอีกอย่างหนึ่งที่บอกว่าครูกายแก้วเนี่ยอยู่ตรงปราสาทบายนปราสาทบายนนี่ฉันก็เข้าไปนะจ๊ะในนครธมจะบอกว่านครวัดกับนครธมเนี่ยอยู่บริเวณเดียวกันก็จริงแต่ไกลเดินเหนื่อยเลย ถ้าหากว่าปราสาทบายนเนี่ยมีรูปลักษณ์แบบเนี้ยเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะว่าในปราสาทบายนมีแต่รูปหน้าพระเจ้าชัยวรมันที่7เพราะพระเจ้าชัยวรมันที่7ของอาณาจักรขอมเขาถือว่าตัวเองเป็นพระเจ้าลงมาจุติบนโลกมนุษย์เก็ตปะเธอ ดังนั้นเนี่ย ก็จะมีตำนานความเชื่อว่าพระเจ้าชัยวรมันเนี่ยมีอำนาจเหนือสรรพสิ่งทั้งปวง ดังนั้นไม่มีใครเป็นอาจารย์ของพระเจ้าชัยวรมันที่7ได้ มีตำนานเรื่องของนาคนะจ๊ะที่ว่าลงมาสมสู่กับพระเจ้าชัยวรมันแล้วก็แบบให้พลังอำนาจอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนกับว่านาคเนี่ยแปลงร่างเป็นสาวสวยก็คือนาคเนี่ยก็คือพระสนมของพระเจ้าชัยวรมัน และในตำนานก็คือพระสนมของพระเจ้าชัยวรมันเนี่ยเป็นคนที่มีคาถาอาคมคอยช่วยนู่นช่วยนี่ตำนานนะ ก็เป็นพระสนม แต่ตำนานเรื่องครูกายแก้วไม่มีนะ แล้วพระเจ้าชัยวรมันที่7นับถือพุทธ เพราะว่ามเหสีนับถือพุทธอย่างมาก ก็จะมีการสร้างพระพุทธรูปพระพุทธเจ้าปางนาคปรกเนี่ย ในปราสาทหินทุกที่ในเมืองไทยก็มีนะ ก็สามารถไปหาดูได้ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีนะก็จะเป็นพระพุทธรูปสมัยพระเจ้าชัยวรมันดังนั้นเนี่ยยุคนั้นเขาจะไม่บูชาผีเพราะว่าถ้าบูชาผีก็แสดงว่าลบหลู่พระเจ้าชัยวรมันนะสิสมมติว่าคุณเนี่ยอยู่ในอาณาจักรของพระเจ้าชัยวรมันเวลาคุณจะบูชาผีคุณต้องแอบบูชานะเธอ คือแบบจะไปแบบบูชาแบบ ให้กระโตกกระตากนี้ไม่ได้ก็คือสิ่งที่สูงสุดคือพระเจ้าชัยวรมัน ดังนั้นเนี่ยถ้าครูกายแก้วมีจริงก็จะต้องมีปรากฏในปราสาทมีอะไรแต่คิดว่ายุคนั้นเขาไม่บูชาอสูรไม่บูชาผีนะเพราะพระเจ้าชัยวรมันที่7เนี่ยคือ number one แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเจ้าของคาสิโนเนี่ยในเขมรเนี่ยก็คือทุกคนเขารู้จักว่าใครเป็นใครบ้างฉันก็รู้จักก็จะมีคนไทยคนไทยก็สร้างพระพรหมคนอินโดก็สร้างพระพรหม <laughs> คนฟิลิปปินส์ก็สร้างพระพรหมเพราะพวกอินโดกับฟิลิปปินส์เขามีเชื้อสายจีนเขานับถือพระพรหมฉันยังไม่เห็นครูกายแก้วเลยนะเธอหรือชาวเขมรเนี่ยฉันก็ยังไม่เคยเห็นเขาบูชาครูกายแก้วเลยนะเนี่ยฉันรู้จักกับหมอผีเขมรด้วยก็ไม่มีนะเธอจริงๆดังนั้นเนี่ยฉันก็ยังงงเลยว่าครูกายแก้วมาได้ยังไงแล้วอีกอย่างหนึ่งนะลักษณะภาพอะไรเงี้ยก็เหมือนกับซาตานแล้วมาตั้งอยู่กลางเมืองฉันก็รู้สึกว่ามันมีแต่ความน่ากลัวมากกว่าแล้วบอกว่าให้เรื่องโชคลาภเอ้ยสมัยยุคพระเจ้าชัยวรมันที่7เขาไม่ได้มีหวยออกนะ ถ้าให้ในเรื่องของอำนาจพลังอำนาจหรืออะไรเงี้ยเกี่ยวกับการรบเนี่ยโอเคนะเพราะพระเจ้าชัยวรมันที่7เนี่ยเป็นหนึ่งเรื่องของการรบสร้างดินแดนขยายดินแดน ไม่ได้ให้ในเรื่องของการเล่นหวยมาจากไหนเนี่ยสมัยก่อนเนี่ย มันยังไม่มีหวยนะยุคนั้นน่ะ มันมีแต่แบบให้ในเรื่องราวของการสู้รบหรืออะไรฉันก็งงๆเหมือนกันนะเธอ ฉันก็แบบฉันไม่เชื่อหรอกจริง โดยส่วนตัวเนี่ยฉันไม่เชื่อนะจ๊ะเธอรู้ไหมว่าฉันเนี่ยศึกษาในเรื่องราวของ การตั้งตำหนักทรงเจ้าสร้างรูปปั้นฉันก็ไปเจอนะจ๊ะคัมภีร์อันหนึ่งพวกนักล่าผี หลอกลวงเนี่ยเคยบันทึกไว้เขาบอกอย่างนี้ บางครั้งเนี่ย คนที่ไปตั้งตำหนักบูชาหรือว่าสร้างรูปปั้นแล้วผีมาเข้าฝันหรือว่าวิญญาณอะไรเงี้ยมาให้เห็นมาให้เจอแล้วมาขอร้องวิงวอนบางทีผีหรือวิญญาณพวกนี้จะปลอมตัวเป็นเจ้าคือในตอนที่มีชีวิตอยู่ไม่ได้เป็นเจ้าก็จะปลอมตัวเป็นเจ้าเลยเป็นเจ้าเลยคือบางตำหนักเนี่ยเป็นผีปลอมนะอยากได้เครื่องเซ่นก็มาหลอกมนุษย์มนุษย์ก็ไม่รู้ก็คิดว่าอุ๊ยเจ้าเสด็จลงมาหรือว่าเจ้านี่แหละมาให้เห็นอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบตั้งเครื่องเซ่นก็คือถูกผีหลอกต่อมาอีกทีอันนี้เนี่ยฉันก็ตั้งข้อสังเกตนะจ๊ะเธอว่าถ้าพระพูดความจริงอาจจะถูกผีหลอกมาก็ได้นี่ในโลกของวิญญาณนะจะถูกผีหลอกมาก็ได้คือคนไม่ได้แค่หลอกคนนะผียังหลอกผีเลยในวงการโลกวิญญาณเนี่ยฉันจะบอกให้ ก็คือสมัยก่อนเขาจะมีการตรวจเช็คตำหนักทรงว่าอันไหนเป็นทรงจริงอันไหนทรงปลอมมันอยู่ในบันทึกฉันก็ไปค้นดูบันทึกเก่าๆเขาบอกว่าบางตำหนักเนี่ยก็จะแบบออกแนวแบบผีมาหลอกผีเร่ร่อนหรือผีพเนจรอยากจะแบบมีที่อยู่อะไรอย่างเงี้ยเนี่ย จ้ะ น่ากลัวฉันว่าน่ากลัวการที่มาตั้งอยู่กลางเมืองแล้วรูปลักษณ์เป็นแบบซาตานอะไรเงี้ยแล้วตอนหลังมีการแบบเอา หมาเอาแมวจะไปบูชายัญจะไปบูชายัญหรือบูชายัญแล้วก็ไม่รู้นะฉันว่าไม่ควรอ่ะ จริงคือเราอยากได้พรสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วเราต้องเอาอะไรไปบูชายัญมันเป็นเรื่องของสมัยโบราณโบราณละนี่เราอยู่ในยุคที่เรียกว่า ยุค 5G ยุคที่โลกก้าวไปนะ เดี๋ยวถ้าเกิดใครต่างชาติเขาไม่เห็นเขาบอกโอ๊ยคนไทยนับถืออะไรเนี่ย มันเป็นสตอรี่ที่แบบ ถ้าคนเขามีการศึกษาหรือมีอะไรเขาจะรู้สึกว่ามันน่ากลัวน่าหวาดเกรงนะแล้วก็รูปร่างก็แบบใหญ่มากใหญ่กว่าพระศิวะใหญ่กว่าเทพอะไรอีกเยอะแยะเลยอ่ะฉันรู้สึกแบบเห็นแล้วฉันก็แบบดูแล้วน่ากลัวเหมือนกับว่าเราอ่ะกำลังคลั่งไคล้ลัทธิอะไรสักอย่างหนึ่งโดยส่วนตัวฉันไม่เชื่อหรอกว่าเป็นอาจารย์ของพระเจ้าชัยวรมันที่7เพราะว่าตามตำราประวัติศาสตร์พระชัยวรมันที่7นี่คือที่1ไม่มีอาจารย์ มีแต่เขาไปสั่งคนอื่นคนอื่นสั่งเขาไม่ได้เก็ตป่ะเธอ